มีขาตั้งกล้องมาหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ ผู้ร่วมเดินทาง เติมพลังใช่ไหมคะ <laughs> ไปไหนนะคะ
ไปเวียดนามค่ะ
สินเจ้า
โฮจิมินห์ค่ะโฮจิมินห์
โอเคค่ะ
Let's go.
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ อรุณเหนือฟ้าตื่นตั้งแต่กี่โมงนะคะ
ตี 4ค่ะ
ได้นอนใช่ไหมคะ
ได้นอนนอน2 ชั่วโมง
โอเคค่ะ วันนี้เมนูแรกที่เราจะไปกินคืออะไรนะคะ
เฝอค่ะ
เราไม่ได้ตั้งใจไปเที่ยวนะคะ เราตั้งใจไปกินเฝอแล้วเราก็จะบินกลับมาค่ะ
เพราะว่าเราคิวที่นี่มันนานเราก็เลย
ทางนี้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้านะคะ
เอาลง YouTube ปะเนี่ย
ทำเอาสิ
ยูทูบเบอร์
ท้องฟ้าสดใส อุ้ยมึงมันสวยมากเลยอะข้างหลัง แล้วเราก็ถึงนะคะทุกคน ไม่ติดตมแต่ตมก็ยืนนาน
ติดได้ไง ถ้าติดบอกว่าไม่กลับเลยนะ คุณจะอยู่ไปจนถึงนี่เลย
ตอนนี้เราตามแกร็บมานะคะ เราอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ก็ประชากร1.8 ล้านอยู่นะคะ
กันแดดเลย
อันนี้คือข้างหน้าตรงสนามบินนะคะ โอ้โห พาริสตาโฮเทล
เนี่ยเขาบอกว่าเดินเลย
ก็รถมันไม่ได้เยอะอุ๊ย Finish look วันนี้นะคะ หลังจากลงเครื่อง แล้วก็เช็คอินที่โรงแรม
มิชลินด้วย
ตอนนี้เราอยู่ร้านอะไรนะคะ
ร้านเฝอ ชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าได้มิชลินเราก็เลยมาเลย
เมนูออเดอร์ที่คุณสั่งคืออะไรนะคะ เมนูอะไรนะคะ
น้ำมะพร้าว
อันนี้เมนูอะไรนะคะ
เฝอไงเฝอเนื้อ
อันนี้ number 9 number 5 ยังไม่มา ไม่ มึงต้องบอกว่าเมนูอะไรไม่รู้ แต่คือรู้แค่ว่า number 5 number 9 เป็นไงคะ อันนี้หม้อไฟ number 5 อันนี้ number 9
อันนี้มันจะเป็นอารมณ์แบบใส่เครื่องในอะไรอย่างงี้ป่ะ
แป้งมันเหมือน แป้งเส้นเฝอเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรแต่ว่ามันเป็นบางๆสี่เหลี่ยมอะเนาะ
มันต้องกินแบบนี้ยาวขนาดนี้เลย
อร่อยอร่อย ได้แล้วทุกอย่างก็ หมดภายในพริบตา อิ่มแล้วหน้าตาก็เป็นประมาณนี้ จ้าดา ร้านเฝอร้านนี้นะคะ ได้มิชลินปี 2023 นะคะ ก็ reception โอเค reception นะคะ เป็นคนแนะนำให้นะคะ ว่าต้องมากินร้านนี้นะคะ ได้รับมิชลินด้วย ซึ่งรสชาติก็ประทับใจเรามาก ค่าเสียหายมื้อนี้ โอ้คนรวยนะคะ มีตังค์ประมาณ 2-3 ล้าน อัลลาเออ
เท่าไหร่มึง
240,000
มื้อนี้240,000
240,000เบาๆอาเจ๊ มึงเอาแบงค์ใหญ่แรกบ้างเราจะได้มีแบงค์ย่อย โอเค 24,000คิดเป็นเงินเท่าไหร่ หารซิ
240,000 300กว่าบาท
จริงเหรอ
ก็เมื่อเช้าเราซื้อซิม250,000
25,000เอ้ย
ก็เมื่อเช้าเราซื้อซิมอ่ะ250,000 350กว่าบาทใช่ปะ
370
เอออันนี้240,000ก็ได้ประมาณ300อ่ะ
อุ้ย
เนาะไม่เยอะ
น้ำสองขวดน้ำมะพร้าวแล้วก็
คิดเงินผิดปะเนี่ยแกนำสวยลดราคาปะวะ
พวกเซตใหญ่
ก็จริง ใช้ความสวยเป็นประโยชน์สุดๆเลย
เอาเข้าแล้วหนึ่ง สวยกว่านี้ต้องกินฟรีแล้วล่ะค่ะเออ
จริงค่ะ
แถวนี้ก็มีคริสต์มาสเนาะน่ารัก ขึ้นลิฟต์ที่นี่ต้องจ่ายตังค์นะคะ
ใช่ต้องจ่าย
คนละ3,000
3,000
3,000ดอง ก็สามคนก็9,000ซึ่ง 9,000เป็นเงิน13
คือเท่าไหร่
บาท
อ๋อเหรอ10 กว่าบาท
อืมทำไมต้องจ่ายค่าไฟด้วยหรอ
เออ เราเลือกแล้วเราก็เลือกชั้น8เพราะว่าเอาสูงที่สุดเออ
แล้วเราก็เดินลงมาใช่
เราเลือกสูงสุด
โอเค อันนี้ชั้น เดินมา ไปค่ะเดินเข้าไปค่ะ คาเฟ่แรกนะคะ หมดค่าเสียหายไปเท่าไหร่
ไม่ได้คิดตังค์กูให้เขาหยิบเอา
เท่าไหร่เท่าไหร่
แสนกว่าไหม
แสนกว่า
เดี๋ยวมีไอติมอีกนะ
ไอติมมาแล้ว แล้วก็ไอติมอีกหนึ่ง แต่ว่าเค้กก็เพื่อนบอกว่าไม่เท่าไหร่
ติมพอบ้าน ไอติมพอบ้านเราเหรอ
แต่เปรี้ยวดี
อืมไม่เหมือนค่ะ อืม อร่อยอยู่
อร่อยค่ะ สงสัยเพื่อนจะอิ่ม
อิ่มอะไรล่ะคนอย่างกูเคยอิ่มเหรอ
อืมอร่อย ไหนลองกินน้ำ
ก็สม
น้ำอะไรวะมีตะไคร้ด้วยเนี่ย
มีด้วยเหรอ
<laughs> เนี่ย
ใบเตย
อ๋อเหรอ
บอกมา
พี่สั่งอะไรมา
ไม่รู้ซีเรียล
น้ำบอกมา มันมีไม่ได้มันมีแบบมันมีเนี่ยตะไคร้ก้านตะไคร้เนี่ย มันหอมหอมแต่ว่าคือมันหอมหอม
มันอร่อยอยู่นะไม่ได้แย่
ใช่มันเป็นเหมือนน้ำสมุนไพรน้ำอะไรสักอย่างอะแต่แบบมันหวานหวานหอมหอม
แต่อันนี้อร่อยนะ
มันดูเหมือนมัน
แต่ ไอไม่ love
น้ำพีช เหมือนน้ำพีช
เนี่ยใส่อันนี้ด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะไม่ให้ดูไม่ให้ผู้ชมดูเลย
เออ
เออ
ผู้ชม3 ล้านคนดูอะ
อืม
เออหนึ่งสองสาม
อันนี้อะไรคะ
การตะไคร้ เราก็ move จากชั้น8ลงมาชั้น7ซึ่งชั้น7นั้นมีร้านอะไรไหม ลง เป็นบ้านคนอ่ะลงไปต่อไม่เดินไปดิ สำรวจ
น่ากลัวอยู่นะ
ก็ไม่ควรขึ้นมาคนเดียว ตึกรามบ้านช่อง
ตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นแบบที่ของทำงานราชการสำนักงาน
อ่าอันนี้มีร้านแล้ว
อืม
ราชการแล้วเขาก็ แบบย้ายใหม่เขาเลยซื้อเป็นตึก
อ๋อ
ก็เลยมาทำเป็นคาเฟ่
นี่คือความรู้นะคะ
ใช่
อันนี้ก็จะมีคาเฟ่อีกหนึ่ง
มีคาเฟ่ทุกชั้น
สวยไหม
เอ่มไม่คิดว่าอาจจะไม
กูว่าไม่อ่ะเหมือนบ้านคนเลย
่ แต่อันนี้อาจจะ
อ๋อ
ก็ในเนี้ยมันเล็ก
อันนี้ดูดี อันนี้เป็นร้านอาหาร อุ้ยร้านอาหารน่ากินจัง
ใหญ่ๆบอกว่า แต่งค่ะ มันจะมีร้านอีแดงๆที่เขารีวิวกันอ่ะ
มึงร้านน่ากินนะ
มือนี้มันมีร้านอร่อยอยู่เดี๋ยวอันเนี้ยเพื่อนกูจะไปกินด้วยกันกับเพื่อนกูนะ
โอเค
มันชื่ออะไรฮานอยสักอย่างเนี่ย พรุ่งนี้นัดมันเที่ยง จะอ้วกอ่ะหมุนกินกี่รอบวะ
อันนี้ก็มีร้านอาหารอีก อุ้ยนี่มีร้านคาเฟ่อีก
ทำไมชอบอะไรไหมต้นไม้ไม่ห้อย
อันนี้จะมีอีกร้านหนึ่ง สไตล์จะคล้ายๆกันนะคะกับฝั่งนี้
ไป อ๋อเราเข้าไปดูก่อน เข้าไปดูเขาจะแบบ
เก๋ๆดูแตกต่างขึ้นมานิดนึง
ชั้นมาก
มุมมองของตึกแบบข้างนอก
วิร้านนี้สวยอ่ะ
ที่เราเดินวนไปมา แล้วก็เป็นตึกห้องราม
Hi.
Which one is the original one?
Original.
Yeah.
Yes.
Fresh milk and what?
It's really, it's really and it's fresh
อ๋อ
Brown sugar.
นี่คือชานี่คือจะแบบนม
อ๋อ
เออ
ที่เอานมเฉยๆมึงเอาอะไร
เนี่ย
มึงไม่เอาหรอ
มันจะร้อน
ที่จริงก็ประเทศไทยก็มีอันนี้เป็นไต้หวัน number one นะคะ
ใช่
คืออะไรคะ
แต่เราเคยไปกินที่ไต้หวัน แต่ตอนนั้นอร่อยมากที่ไต้หวันแต่ว่าพอไปกินที่ไทยแล้วแบบ
ก็เลยมาลองกินที่เวียดนามอีกรอบหนึ่ง
ที่เวียดอีกรอบเพราะว่ากินที่ไทยแล้วไม่อร่อย
How is it?
ไอ้
งอน งอน
หงอนไก่
แต่ว่าอร่อย
โอเค
หวานไหม
อืม
ได้ใช่ไหมคะ
ไข่มุกมันนิ่มดีเนาะ
งอน เออ มันร้อนๆมันต้ม
แบรนด์นี้นะคะ อยู่ข้างตรงอะไรนะอพาร์ตเมนต์อะไรนะ
ใช่ เดินออกมาเลี้ยวขวา
อพาร์ตเมนต์คาเฟ่
คาเฟ่
The Apartment Cafe
นี่มาทำ story ชนแก้ว
นี่เขาได้อะไรนะคะ
ที่ประเทศไทยก็มี เอ้ยไม่มี
ของอะไรนะคะ
500,000แชมพูคนใช้ของโรงแรมมาแล้วกัน 100อีหมดลมได้หัว
อีเวนต์ถัดมานะคะ
ต่ออะไรใช่ไหม
Foot Massage Combo Set ค่ะ
Oh, thank you.
โอ้ผู้สาวเวียดนาม
เราได้จำไว้ว่าคนไทยมันเป็นอย่างนี้
ที่ผมตาบอก
ตอนนี้พวกเรา massage กันอยู่นะคะ massage เท้านะคะ แล้วก็มีลูกประคบ
เอาจริงป้าไม่เคยขัดหนังตีนเลยอันนี้ครั้งแรก
โอเค เริ่มละ เป็นยังไงคะ
เปิดวาร์ปไปเมื่อกี้
Foot massage
ดีค่ะกูหลับ
เราเลยไม่รู้ว่านวดดีเปล่านะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงไหนนะคะ
โฮจิมินห์ซิตี้ฮอลล์ค่ะ
มันเป็นแหล่งอะไรนะคะ
หอ
มันเป็นย่าน
ก็คือแบบ ช่วงเย็นกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นหรือว่าอะไรเขาก็จะชอบออกมานั่งทำกิจกรรมเล่นกันอะไรตรงลานตรงนี้
แล้วก็มาเดินถ่ายรูปชมนกชมวิว
ใช่
ชมบรรยากาศ มีของมาขายนะคะ ตึกนี้สวยดี แล้ววันนี้บรรยากาศดีด้วย เพราะว่าแดดสวยฟ้าสวย เราไปทวดเท้าจากซอยนี้มา แถวนี้นะคะ นึกถึง feel สยามเซ็นเตอร์สยามสแควร์ ไม่ต้องเวียนหัวนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนนะคะ
ไปขึ้นบัสทัวร์ค่ะ
บัสทัวร์ชมเมืองโฮจิมินห์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะไปกินข้าวกันค่ะเดี๋ยว
วันนี้เมนูที่เราเลือกก็คือ
หอยนี่
หอย มันคือหอยอะหอยอะไร
มันมีหลายหอยมาก
หอยรวมมิตร
เออมึงมันจะให้มึงเลือกหอยก่อนมึงจะหอยอะไรแล้วเขาก็จะทำให้มึงแบบว่าเอาหอยไปย่างเอาหอยไปผัดเอาหอยไปต้มอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เดี๋ยวเราจะรอชมกันอีกทีนะคะ วิวรอบเมืองแล้วก็เมนูหอยนะคะสำหรับทริปวันนี้นะคะ โอเค
ยังไม่เช็คอินเลย
เออกระเป๋าหายไปแล้วยังไม่รู้
เออ
อร่อยนะ
แล้วเราก็มาถึงร้านหอยนะคะ ร้านหอยชื่อร้านอะไรนะคะ
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกแต่ว่าทุกคนเล็ก
ไปทางเล่มเลย
ก็คือแนะนำว่าควรจะมาใช่ไหมคะ แต่ว่าอาหารที่เราสั่งไปเมื่อกี้ เปิดหน้าแล้วก็ชี้ว่า one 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 ก็คือแทบทุกหน้า
ใช่จริงๆก็บอกว่าเอาเล่มเนี้ยหนึ่งอย่างละ
ใช่ แล้วเราก็บอกว่าอันไหนเป็นซุปเป็นหน่อยเออคือได้หมด และอันนี้ก็คือ พริกกับเกลือแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ เราจะปรุงให้เป็นซีฟู้ดใช่ไหม
อร่อยไหม ขอชิม
และนี่คือบรรยากาศนะคะ ความจริงมันมีด้านล่างแต่ว่าเราไม่สามารถนั่งได้ เพราะมันเต็ม
ต้องใส่นี้เข้าไปวะ ก้อนนึงเต็มแก้ว
เลิศมาก ไม่เอาน้ำแข็ง
เสื้อ
อันนี้นะคะ มันจะเหมือนเกลือพริกเกลือรสคล้ายๆรสดีนัวๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีไอ้นี่ หมด แล้วก็เขาบอกว่าต้องเอามะนาวใส่นี้นะคะ แล้วก็คน รสชาติมันจะเค็มๆนัวๆหน่อยหนึ่งแล้วก็จะเปรี้ยว มะนาว อร่อย
สั่งถึงโกรธใครอ่ะ
จริง
หนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่าง สี่อย่างห้าอย่างหกอย่างเจ็ดอย่างแปดอย่างเก้าอย่าง10อย่างกับหนึ่งคน สองคนแล้วก็คนที่สามค่ะ แล้วเรามารอดูนะคะว่ามื้อนี้หมดกี่ล้าน
จะได้ล้างจานหรือเปล่า
จริง เอานี่ก่อนแล้วกัน อะไรก็ไม่รู้นะคะ รวมกันไปหมด มันคือโอ้ยมันมีหอยหลายๆตัวในเนี้ย มันจืดอ่ะ
เขาบอกให้กินกับอันนี้
ด้านเนี้ย
อันนี้กับอันนี้
เอาเหรอ
อย่างนี้เหรอ
น้ำจิ้ม ที่คล้ายๆน้ำจิ้มไก่บ้านเรา ไอ้ของเรา อันนี้หอยแครงคั่ว
ไม่ใช่หอยแครงผัดกระเทียมไหม
ผัดกระเทียมเจียวคั่วหมูด้วยหมูเจียวด้วย
ใส่กากหมู
ต้องกินทั้งเปลือกด้วย ข้างในก็ไม่มีรสชาติอะไรมันไม่ได้เข้าเนื้อแต่ว่า
มึงต้องแกะแล้วก็มาจิ้มอยู่ไหม
มันคลุก มันคลุกอยู่ข้างนอกอ่ะ โอ้ย หอยอันนี้ ผัดคล้ายๆกันก็คือใส่กระเทียมเจียว ก็จะแบบมันๆเปรี้ยวหวานน้ำหนืดๆลูกคือ ได้อยู่ ผัดบุ้ง อยากรู้ตีนไก่ ตีนไก่75,000 ดอง อืม กินไก่มันเย็นๆ
สั่งมันโกรธใคร
กินไก่มันเย็นๆแล้วก็ มันก็จะแบบหวานๆอ่ะ แต่มัน
อร่อยไหมสรุปอร่อยไหม
คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วก็น้ำจิ้มอ่ะมันจะเผ็ดมากๆเผ็ดหวานนิดนึงแล้วก็ มันมีไอ้นี่ให้อ่ะ มะม่วง ว่ามันต้องกินคู่กัน
เอาจานมา เฮ้ยแต่ว่า
หอยเชลล์อบชีส
หอยอันเนี้ย กินกับไอเนี้ยอร่อย
หอยเชลล์อบชีสก็คือชีสยังหวาน
บ้านนี้เขากินหวานเหรอ
อืม เออยังไม่ได้กินผัดมาม่า
เหมือนไทยถูกปะ
ผัดมาม่าค่ะ ก็คือผัดมาม่า
กล้องพี่อยู่ตรงไหนนะ
ฮะ
อยู่ตรงนี้นะ
อือฮึ
ขออนุญาต
อันนี้ซุปหอยตลับ ต้องไปโฟกัสกับการกินก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ทัน ขอโทษขอโทษ
800,000
บิลนี้อาหาร9อย่างนะคะ แล้วก็น้ำ2ขวดนะคะ 830,000จ้า ซ้ายหรือขวา 901 อยู่ฝั่งซ้ายค่ะ นี่คือห้องของเรานะคะ เรามาลุ้นกันว่าจะดีหรือไม่โอ้
ยังไม่เปิดเลย
ฮเชิญเลยค่ะ
คนเปิดประตูได้คือกู
Yeah, because you have key card. Ta-da.
โอ้ก็กว้างอยู่นะก็คืออุ้ยเตียงใหญ่เลยอ่ะ
เรามาลุ้นกันนะคะ เพราะว่านี่คือห้องอะไรนะคะ Family
อุ้ยรูม โอ
เปิดไฟด้วยค่ะ
้
ว้าว double bed 2เตียง
นอนแบบเต็มที่อ่ะ
เอาไปเลยจ้า
จริงๆอยู่ได้ 4 คน
ห้องน้ำห้องใจ
please ขอรองเท้า
โอเค ฮัลโหล
หันหน้ามาสิ